ย้อนกลับไปตอนนั้นเรากำลังท้องได้ประมาณห้าเดือน เราชอบไปนั่งทำงานที่บ้านรุ่นน้องซึ่งอยู่ที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง กว่าจะกลับก็ตอนตีสามตีสี่เพราะเราทำงานออนไลน์ แต่แล้วมันมีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นเราเกิดรู้สึกแปลกๆเลยอยากกลับบ้านไวกว่าปกติ พอถึงช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่งเราจึงได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์จะกลับบ้าน โดยมีน้องผู้ชายที่ชื่อบอยขี่รถตามหลังเพื่อมาส่งเรา พอขี่รถออกจากหมู่บ้านนั้นมา สายตาของเราก็ได้มองไปเห็นดวงไฟที่ดูแปลกประหลาดกำลังส่องแสงวำแวมวำแวมอยู่ที่ริมทาง